ในโอกาสต่อไปก็ ฝึกจิต ฝึกจิตภาวนาทำจิต ให้ ดีขึ้นเจริญขึ้นมาก็เก่า อย่างงานเทศกาลสงกรานต์ ปีหนึ่ง ก็เวียนมาครบรอบ แล้วก็มีการสรงน้ำพระ ทำความสะอาดบ้านเรือน ให้สะอาด สรงน้ำผู้ใหญ่ ขอขมากรรมซึ่งกันและกัน เป็นวัฒนธรรมที่ มีความ ถึงพร้อมหมดละทั้งความเคารพคารวะ บูชาอย่างสูงสุดต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เคารพใน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในที่ทำงานของเราก็มีผู้ใหญ่ ผู้ปกครอง เป็นการยึดเหนี่ยวน้ำใจซึ่งกันและกัน ต่อจากนั้นก็จะมีงานรื่นเริงบันเทิงในจิตใจ สภาวะที่อากาศมันร้อนก็ มีการ เมตตาให้ความเย็นต่อกันความหมาย ในเรื่องของร่างกายจะส่งผลจิตใจ และความร่มเย็น แต่พูดถึงในส่วนการปฏิบัติที่ลึกซึ้งไปอีกล่ะ เราจะทำอย่างไร ให้ใจเราสะอาดขึ้นมาบ้าง ถ้าถามว่าใจปัจจุบันนี้มันไม่สะอาดหรือ ใจปัจจุบัน มันก็สะอาด แต่เมื่อมีอารมณ์ที่เข้ามา ก็ทำให้ใจของเรานั้นมัน ไม่สะอาดขึ้นมา สิ่งที่เราเรียกว่านิวรณ์ ซึ่งมันควบคุมใจของเราเสมอแหละ เมื่อมีผัสสะ กระทบขึ้นใจของเรามันก็เกิดความหลงขึ้นมาแล้ว เป็นกระบวนการ ความหลงนั้นครอบคุมจิตใจก็เกิดความ โลภบ้างโกรธหลง พยาบาทฟุ้งซ่านสงสัย สิ่งเหล่านี้มันก็เลยมาทำให้ใจเรามันเศร้าหมอง มันกั้นใจเราไม่พบกับ ความสว่าง และความเย็น การมาทำความสะอาดใจ การส่งน้ำให้ใจ ของเราให้เย็นบ้าง สิ่งที่ทำใจเราร้อนให้เราเล่าร้อนกับความโลภกดลงนี่เอง ทั้งการทำบุญทำทานตามกำลัง ไม่เบียดเบียนตัวเรา นะ ก็ทำให้ใจของเรามันเย็นขึ้นมา ยิ่งเรื่องของศีล แม้คนเราทะเลาะกันมีปัญหากันนะ ทำร้ายกัน ถึงชีวิตก็มากมาย หรือกินเหล้าแล้วขับรถก็เกิดอุบัติเหตุก็มากมายอีก เสียชีวิตไปโดยมาก ขับรถด้วยความประมาท ถ้าเรามีศีลก็เกิดความร่มเย็นไหม สีเลนะสุขติงยันติ อานิสงส์ของศีล เกิดความเย็นเย็นขึ้นมาเกิดความสุขขึ้น ความสุขมันก็เกิดความเย็นขึ้นทีละน้อยนะ อานิสงส์ที่มันสูงสุดก็เกิดเป็นนิพพานก็เกิดความเย็นนั่นเอง เรียกว่าดับความร้อนความเย็นก็เกิดขึ้น ในใจ แต่ก็ยังมีความปรุงแต่งวุ่นวาย ความหลงยังปรุงแต่งใจ ให้วิตกกังวลไปในเรื่องต่างๆ ทั้งความดีเรื่องบุญบ้างเรื่องบาปบ้าง แต่ใจของเราก็ไม่สงบอีก ก็ต้องมาฝึกใจ ที่ใจที่มันมืดมันจะสว่างขึ้นมา ในการเจริญสติ ทำสมาธิให้ตั้งมั่น บางทีก็จะพูดว่าให้เรามาทำสมาธิ ก็หมายถึงรวมสติอยู่ในนี้แหละ ศีลสมาธิปัญญา ในเรื่องสติเรื่องสมาธินี่ก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว เมื่อเราระลึกอยู่ในปัจจุบันอยู่เสมอ นะนึกอยู่ในปัจจุบัน ให้ต่อเนื่อง จิตที่มันวุ่นวาย สับสน ไปในเรื่องต่างๆมันจะ น้อยลงไปเรื่อยๆนะจะสงบขึ้นมา งั้นเราให้ดูว่าการอยู่ที่ปัจจุบันนี้มันดีที่สุดแล้ว แต่เราไปคิดถึงในเรื่องอดีต เรามีความสุขใจทุกข์ใจ มันจะเกิดขึ้นมาในปัจจุบันอีก พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้คิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยความอาลัย แล้วก็ไม่คิดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเลย เพราะมันไม่สงบอะ ให้มีสติปัจจุบันที่เรารู้ลมหายใจเข้าหรือหายใจออก ปัจจุบัน พยายามไม่อยู่อย่างนี้เนี่ย ในวันวันหนึ่งเราก็มีการเคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอน ดื่มทำพูด คิด นึกทั้งหลาย การปฏิบัตินั่นเพียงแต่เรารู้เรามีสติว่าเราทำอะไรอยู่นั่นนะ เป็นการภาวนาแล้ว เพราะการเคลื่อนไหว ต่างๆก็เป็นเราทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่ฝึก มันมีคำว่าเราไปด้วยเป็นอัตโนมัติแล้ว เราก็มาฝึก เมื่อเราฝึกได้ดีแล้วมันนิ่งจิตมันนิ่งอาจจะมองเห็นนะ เห็นคนเดินไปเดินมามันก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา เราฟังในเรื่องของปริยัติมา เป็นอย่างไรเนาะ ร่างกายนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวเราตัวตนเราไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันเป็นอะไร ทั้งหมดเป็นสักแต่ว่ากาย สักแต่ว่าก็คือสมมติเรียกกันว่ากาย นี่ถ้าจิตเราสงบเข้ามาแล้วมันเห็นเป็นสภาวะอย่างนั้นจริงๆเป็นอัศจรรย์นะธรรมะนะ ขอให้จิตเรารวมเข้ามาโดยวิธีการทำกรรมฐานนะ จะพุทโธธัมโมสังโฆหรือลมหายใจ เราจะพิจารณาความว่าง จะพิจารณาความตายว่าชีวิตก็ต้องตาย น้อมเข้ามาให้จิตสงบนิ่ง ให้รู้ขึ้นมารู้เรื่องของสมมติ เรื่องของสมมติจิตกับวิมุตติขึ้นมา อย่างเคยพูดให้ฟังเสมอละหลวงพ่อชายกตัวอย่างละ นอกจากสมมติในวัตถุทั้งหลาย สักแต่ว่าชื่อ ใช่ไหม แก้วน้ำ บ้านภูเขาศาลา ธรรมาสน์พระโยมสักแต่ว่ามีชื่อ ถ้าจิตเราสงบแล้วก็เห็นว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นี่ ถ้าเห็นในธรรมมหัศจรรย์จิตมันจะอิ่มใจสุขใจปิติใจที่เห็นความจริง อย่างเรามาสงกรานต์เราก็มีความอิ่มใจสุขใจมีปิติเหมือนกัน มีการเฉลิมฉลอง แต่มันก็ยังอิงอยู่กับ ความยินดีเจือปนไปด้วย ความพอใจยินดีในโลก ในการเห็นธรรมะเนี่ยมันก็ อิ่มใจสุขใจ อยู่เหนือโลก ที่ที่เรียกว่าเป็นโลกุตตระ ให้เราปฏิบัติ ก็ฝึกอบรม สติสมาธิตั้งมั่น เห็นไหม ปัญญาถึงจะเกิด ปัญญาความรู้เห็นตามความเป็นจริง ปัญญาเกิดจากความคิดนึกปรุงแต่ง ก็มีปัญญาฉลาด จากการเรียนรู้ได้ อ่านตำราก็รู้ว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่เมื่อเรารับรู้อารมณ์เข้ามาแล้ว ตัววิชามันก็ครอบงำจิตเป็น เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา มันไม่สักแต่ว่ากายซะละ มันเป็นเราไปหมดละ มันกลับกัน ถ้าเราเห็นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็เกิดความร้อนขึ้น เราจะชำระล้างความร้อนนี้ได้ ก็ต้องเดินในศีลสมาธิและกับปัญญา สมาธิตั้งมั่นได้ดีปัญญามาเกิดเห็นชัดนะ มันสบาย มันโล่งใจจิตอยู่ในปัจจุบันนะ ไอ้ที่มันเจ็บป่วยก็ไม่ใช่เราซะแล้วเป็นธาตุ เพราะเราบังคับบัญชาไม่ได้ใจเราไม่ต้องการให้ร่างกายเจ็บป่วย มันมันแก่ไปเรื่อยๆก็เป็นธรรมชาติ แล้วมันจะแตกสลายก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ เรายอมรับซะก่อนว่าเป็นธรรมดา ไอ้ตรงยอมรับนี่เราได้เห็นธรรมแล้วเนี่ย ยอมรับเป็นความธรรมดา แต่ในเบื้องต้นจิตยังยอมรับไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ขึ้นมา เราก็ต้องมาภาวนา ให้จิตมีปัญญาฉลาดมันใช่เราไหมล่ะ เราไม่ต้องการความแก่เจ็บตายทำไมเป็นล่ะ ก็ไม่ไม่ใช่เรา ปัญญาก็จะเกิดขึ้นมาก็เห็น รูปนาม เป็นสักแต่ว่า นี่มันเห็นอย่างนั้นนะมันชัดนะไม่จะคิดเอาเลยนะเนี่ยความรู้ ขึ้นมาอย่างแจ่มแจ้ง นี่การจะรู้ในธรรมะเป็นอย่างนั้น เราจะได้เห็นธรรมได้ในเบื้องต้นนะ แล้วเราจะมีสติปัญญาจะปล่อยวางในอารมณ์ทั้งหลายได้ละ เมื่อความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาเราก็รู้เท่าทันแล้วก็ปล่อยวาง ถ้าเรายังปล่อยวางไม่ได้ เราก็ต้องมาเดินใน ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา ต้องมาฝึกกันอย่างนี้ ทำให้มากเจริญให้มาก ก่อนที่ร่างกายมันจะแตกสลายไป เพราะอย่างไร เรามาแล้วไม่ได้อยู่นาน ในโลกนี้ ก่อนที่ร่างกายมันจะเสื่อมไปสิ้นไป เราภาวนาซะก่อน เอาจิต ให้สงบ สิ่งที่มันกางกั้นจิตของเราตั้งแต่วันที่วันห้ามก็ถอยห่างไป ใจมันก็ร่มเย็นขึ้น มันเย็นจิตเย็นใจ อากาศร้อนๆมันเย็นข้างในได้ที่สมาธิ ปีติมันเกิดขึ้นมา เมื่อจิตของเรามีสติสมาธิมันก็ต้านทาน กับ อารมณ์ทั้งหลายได้ และตัวปีตินี้มันก็ฟอกกายด้วยนะ ฟอกกายฟอกธาตุน้ำ ให้บริสุทธิ์ขึ้นไป ส่วนธรรมะก็ฟอกเข้าไปที่ใจ ใจจากมืดก็เป็นใจสะอาดขึ้นสว่างขึ้น และสิ่งที่มันร้อยลัดนะ ก็ถูกตัดออกมา แม้คุณหมอทั้งหลายเมื่อทำการผ่าตัด จะมี ต้อง เย็บแผลไว้ ให้มันติดกันไว้ หมอตาก็ต้อง มีความชำนาญในการ ได้เล็กๆเย็บตาไว้ ในการผ่าตัดจะเป็นไหมละลายหรือไม่ละลาย เพื่อให้แผลมันติดกัน มันลอยมันรัดเอาไว้ก่อนแต่นี่เป็นการรักษา กาย ส่วนกิเลสที่มันร้อยรัดใจ ด้วยความหลง มันก็เลยร้อยรัดเอาไว้ซะก่อนกลัวว่า มันจะไม่มีอะไรเหลือ มันจะไม่มีตัวไม่มีตนก็อะไรให้มันมีตัวตนเอาไว้ก่อน คราวนี้ถ้าเราจะทำลายมันก็ไปตัด ให้สิ่งที่มาร้อยรัดนี่แหละ ออกมาทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น เมื่อเราเดินมรรค เราตัดกิเลสได้มาทีละเส้นน่ะใจมันจะรู้สึกโล่ง เออแต่สภาวะที่เราอยู่นี่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่เราไม่รู้สึกละ เพราะมันหนักนะ แต่เราทำสมาธิได้ถึงจะมองเห็นได้ ว่าความยึดถือเนี่ยมันหนักจริงๆนะ นี่ก็ต้องมาฝึกเห็นประโยชน์ของการฝึกสติ เห็นประโยชน์ของการรักษาศีล การให้ทาน อันเป็นมงคลของชีวิต จนสติของเรามันแนบแน่นสมาธิตั้งมั่น เห็นกาย ไม่ใช่เราเป็นธาตุ ใจมันก็ว่าง แล้วก็เห็นนิพพานที่ละน้อยละน้อยละน้อย ทุกวันทุกวันนั่นแหละ นี่ให้เราทำถึงตรงนี้เถอะ หรือบางครั้งเราจิตจะรวมเข้ามาก็จะมองเห็นสภาวะได้นะ เป็นอัศจรรย์ทีเดียว จิตจะเปลี่ยนไป จากปุถุชนเป็นกัลยาณชน ให้ตั้งใจกันในวันหยุดที่เรามีเวลา มาฝึกจิตฝึกใจของเราให้รู้ธรรมเห็นธรรมนะ